คลิปนี้ผมพูดคำว่าไม่เป็นจุนกี่ครั้ง แปะหมาล่า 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 ลืมตาเอาจริง แล้วก็แปะหมาล่า Ladies and gentlemen คลิปนี้จะมาสอนเล่นและอธิบาย mechanic ตัวละคร ห้า ดาวที่กำลังจะมา Jiaoqiu หมอทหารที่ใน trailer นึกว่าโฆษณาอาหาร ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง HoYoverse ที่เชิญผมไปทดลองเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Creator จะได้ทำไกด์ออกมาให้ทุกคนดูได้ก่อน แล้วก็เหมือนเดิมครับ ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย หลังพ่อหนุ่มกระเทียมเจียวปล่อยออกมาสู่อ้อมกอดของทุกคนในเซิร์ฟจริงแล้ว ฉะนั้นไม่รอช้าก่อนที่ทุกคนจะหิวไปมากกว่านี้มาเริ่มกันเลยครับ Jiaoqiu หมอผู้เป็นทุกอย่างยกเว้นหมอธาตุไฟพาลบล้างที่คอยแปะ stat debuff หมาล่าใส่ศัตรู โดย debuff เหล่านี้จะทำให้ศัตรูได้รับ damage เยอะขึ้น ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวัง damage ที่ Jiaoqiu ทำได้เท่าไหร่ เพราะเป็นตัว sup ดี พี เอส หรือ support นั่นเองครับ หน้าที่คล้ายๆ Black Swan กับ Robin ที่เป็นตัวเล่นได้หลายทีมมาก ความสามารถคล้ายๆเจ้าหนูกุ้ย ถ้าให้พูดตรงๆก็ Power Creep แต่ก็เป็นตัวที่เล่นกับเจ้าหนูกุ้ยได้ดีด้วยนะ เรามาดูที่ Trace เพื่อทำความเข้าใจพ่อหนุ่มกระเทียมเจียวกันก่อนละกันครับ Trace แรกเมื่อเริ่มการต่อสู้จะฟื้นฟูพลังงาน สิบห้า หน่วยทันทีทำให้เรา ulti ได้เร็วขึ้น Trace ที่ สอง จะเป็น key หลักของ Jiaoqiu จะโหดไม่โหดก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละ เมื่ออัตราสร้างสถานะของ Jiaoqiu มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เกินออกมาจะทำให้พลังโจมตีของ Jiaoqiu เพิ่มขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดไม่เกิน สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าถ้าคุณอยากจะดึงศักยภาพ Jiaoqiu สูงสุด จะต้องทำอัตราสร้างสถานะ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ พอชำแหละออกมาจะเห็นได้ว่าเราได้พื้นฐานมาครึ่งทางแล้วหรือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเล่น Light Cone ประจำตัว หรือ Light Cone อันอื่นที่มอบอัตราสร้างสถานะน้อยกว่านิดหน่อย แล้วไปลุ้นกับการหาออฟรองที่เยอะกว่านี้ ถ้ายังหาได้ไม่พอก็ยังมีตัวจักรวาลประดับเสริมอีกแรง อีก trace เดี๋ยวพูดอีกทีนะ มาดูความสามารถกันก่อน พรสวรรค์ไม่ว่า Jiaoqiu จะทำอะไรก็ตาม จะโจมตีปกติใช้ skill ใช้ ulti หรือจะปล่อยตดใส่ศัตรูก็จะมีโอกาสพื้นฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แปะ debuff ไม่เป็นจุนใส่ศัตรูหนึ่งแต้ม ศัตรูที่โดน debuff นี้จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และแต้มต่อๆไปจะเพิ่มทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์แปะได้สูงสุด ห้า แต้มเป็นเวลา สอง turn แล้วเมื่อเข้า turn ศัตรูจะโดน dot เผาไหม้จากการแปะไม่เป็นจุน ซึ่งตัวไม่เป็นจุนจะถูก treat ว่ามันคือ dot เผาไหม้เหมือนกันแต่คนละชื่อ เราเลยสามารถแปะ debuff ใส่ตัวต้านทานการเผาไหม้ได้แบบไม่ต้องสนข้อความที่เขียนอยู่ อย่างไอตัวนี้ที่แปะติดได้แบบไม่สนอะไร การโจมตีปกติไม่มีอะไรพิเศษ โจมตีตัวเดียว แต่จะได้ผลพลอยได้แปะไม่เป็นจุนจากพรสวรรค์ ส่วน skill จะตีกระจาย ตัวกลางโดนแรงสุดแล้วตัวริมโดนเบากว่า โดยการใช้ skill จะแปะไม่เป็นจุนใส่ตัวกลางเพิ่มหนึ่งแต้มด้วย ulti โอ้โห ยาวอีกคนหนึ่งละ อย่างแรกจะทำให้ศัตรูมีแต้มไม่เป็นจุนเท่ากันทุกตัวกับตัวที่มีแต้มไม่เป็นจุนเยอะสุดในสนาม ต่อมากลางอาณาเขตหม้อหมาล่าสร้าง damage ไฟ หม้อนี้จะอยู่นาน สาม turn หรือดูตรงนี้ก็ได้ว่าหมดเมื่อไหร่ แล้วจะลดลงทุกครั้งเมื่อเข้า turn Jiaoqiu ถ้า Jiaoqiu ตายปาร์ตี้อาณาเขตหมาล่าจะหมดลง ศัตรูที่อยู่ในอาณาเขตหมาล่าจะโดน damage ulti แรงขึ้น สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์และเมื่อเข้า turn ศัตรูจะมีโอกาสพื้นฐาน หกสิบเปอร์เซ็นต์แปะไม่เป็นจุนเพิ่มอีกหนึ่งแต้ม อันนี้จะแปะให้ศัตรูแค่ turn ละครั้ง หมายความว่าถ้าศัตรูมี action เพิ่มเติม ก็จะไม่แปะไม่เป็นจุนเพิ่มให้อีก ถ้าตอนเข้า turn แปะติดไปแล้ว หรือสลับกัน ถ้าตอนเข้า turn แปะไม่ติดก็มีโอกาสแปะติดตอน action เพิ่มเติมแทน เอฟเฟกต์แปะ debuff เวลาศัตรูเข้า turn จะเกิดได้มากสุด หก ครั้งต่อหนึ่ง ulti แต่ถ้ากด ulti ใหม่ก็จะ reset เอฟเฟกต์ดังกล่าว ส่วนโอกาสพื้นฐาน หกสิบเปอร์เซ็นต์นี้ไม่ต้องตกใจไปว่าทำไมมันดวงจังวะพี่ เพราะส่วนนี้ยังไม่ได้รวมกับอัตราสร้างสถานะที่เรามีอยู่ พูดง่ายๆว่ายิ่งอัตราสร้างสถานะเยอะก็จะมีโอกาสแปะ debuff ติดเยอะ แต่ด้วยตัว Trace เองที่บังคับให้เรามีอัตราสร้างสถานะ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้พอคำนวณออกมาด้วยสูตรนี้ บวกกับมอนระดับบอสที่มีค่าต้านทานสถานะส่วนมากที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อมอนเลเวล เจ็ดสิบห้า ขึ้นไป จะต้านทานเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์พอนำโอกาสพื้นฐาน หกสิบเปอร์เซ็นต์หรือ ศูนย์จุดหก
คูณวงเล็บหนึ่งบวกหนึ่งจุดสี่คูณวงเล็บหนึ่งลบศูนย์จุดสี่คูณวงเล็บหนึ่งลบศูนย์ต้านทาน
ไฟคนละชื่อถือว่าไม่นับ จะเท่ากับว่าโอกาสแปะ debuff อะไรก็ตามที่มาจาก Jiaoqiu จะมีโอกาสแปะบอสติดอยู่ที่ แปดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ถ้าคุณมีอัตราสร้างสถานะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคุณเป็นคนแบบว่าฉันจะต้องแปะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ได้ไม่งั้นฉันจะนอนไม่หลับก็เอา y มาแทนในสมการ
หนึ่งเท่ากับศูนย์จุดหก
ไปลบก็จะได้ว่าต้องการอัตราสร้างสถานะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าแปะบอสติด มอนอีหลีหรือลูกกระจอกยังไงก็ไม่รอด ส่วนโอกาสพื้นฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เราเห็นในพรสวรรค์ อันนี้ถ้ามีอัตราสร้างสถานะอย่างน้อย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ติดแน่นอนครับ พอกับวิชาคณิตศาสตร์แล้วมาดูเทคนิคกันดีกว่า เทคนิคจะกางอาณาเขต แล้วเมื่อเข้า fight ขณะที่ศัตรูอยู่ในวงหมาล่า ก็จะฟาด damage ไฟไปหนึ่งที แล้วแปะไม่เป็นจุนหนึ่งแต้ม อาณาเขตนี้มีได้อันเดียวนะ จะเอามาว่าช่องเจ็ดสีไม่ได้ แล้วก็กลับมาดู trace อันสุดท้ายสักเล็กน้อย เมื่อศัตรูเข้า turn ขณะมี ulti อาณาเขตหมาล่าอยู่ศัตรูตัวนั้นจะโดนแปะไม่เป็นจุนเท่ากับตัวที่มีไม่เป็นจุนเยอะสุดในสนาม จะคล้ายของ ulti แต่ของ ulti จะก๊อปแต้มไม่เป็นจุนแค่ตอนกดใช้เท่านั้น จะเห็นได้ว่าตอนนี้บอสแมลงอยู่ในวงหมาล่า แล้วมีแต้มไม่เป็นจุนสามแต้ม แล้วพอตอนบอสแมลงเสกแมลงตัวเล็กมาใหม่ จะโดนแปะไม่เป็นจุนไปแล้วสามแต้มทำให้ Jiaoqiu เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นใน Pure Fiction ได้ดีเหมือนกัน การอัพความสามารถจะแนะนำให้อัพพรสวรรค์ก่อน เพราะส่งผลกับ damage ที่ทีมทำได้แรงขึ้นมาก รองลงมาเป็น ulti ที่ทำให้ damage จาก ulti แรงขึ้น และเพิ่มโอกาสพื้นฐานแปะไม่เป็นจุนติด และปิดด้วยการอัพ skill หรือการโจมตีปกติ ที่ สอง อันนี้เพิ่มแค่ damage เฉยๆ มาที่ Eidolon สำหรับคนจริงใจ อี หนึ่ง เมื่อฝั่งเราโจมตีศัตรูที่ติดสถานะไม่เป็นจุน จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์และทุกครั้งที่ตัวเป้าหมายติดไม่เป็นจุน ก็จะทำให้แปะไม่เป็นจุนเพิ่มอีกอัน อี สอง เมื่อศัตรูติดไม่เป็นจุน จะสร้างตัวคูณ damage ไฟต่อเนื่องเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ไฟต่อเนื่องเป็นของใครก็ได้ อี สี่ จะทำให้พลังโจมตีศัตรูลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่ออยู่ในระยะเวลา ulti หมาล่า และ อี หก เมื่อศัตรูที่เราโจมตีถูกกำจัด จะส่งต่อมรดกแต้มไม่เป็นจุน ให้ศัตรูที่มีแต้มไม่เป็นจุนน้อยที่สุดสืบทอดต่อ แล้วขยายฟลอร์ให้ศัตรูโดนแปะไม่เป็นจุนจากเต็ม ห้า แต้มเป็น เก้า แต้ม แล้วแต่ละแต้มยังทำให้ความต้านทานทุกประเภทของศัตรูลดลง สามเปอร์เซ็นต์ด้วย เอาจริงๆ Eidolon ของ Jiaoqiu ดีทุกอันเลยนะ ยกเว้น อี สี่ ที่รู้สึกว่าไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น มาดูที่ Light Cone กันบ้าง Light Cone ประจำตัวไฮยา Light Cone หรือเรียงความว่าทำไมมันยาวจังเนี่ย อย่างแรกคือเพิ่มอัตราสร้างสถานะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือแปะ debuff ที่เอฟเฟกต์เหมือนไม่เป็นจุนเปียบ มีโอกาสพื้นฐาน หกสิบเปอร์เซ็นต์แปะ debuff ชื่อว่าถอดเกราะทำให้มอนโดน damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์สอง turn ถ้าติดถอดเกราะอยู่แล้วโดน dot จาก Jiaoqiu จะมีโอกาสพื้นฐาน หกสิบเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนจากสถานะถอดเกราะเป็นจนมุมทำให้มอนได้รับ damage เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์สอง turn เมื่อติดจนมุมจะติดถอดเกราะซ้อนกันไม่ได้ จบละ ส่วนใครลังเลว่าจะไปหมาล่าให้ Jiaoqiu อันไหนดีระหว่าง อี หนึ่ง หรือ Light Cone เอาจริงๆก็ดีทั้งคู่เลยนะ เพราะทั้ง อี หนึ่ง และ Light Cone ก็ทำให้ศัตรูโดน damage เยอะขึ้น แต่ถ้าคุณมี Light Cone เพื่อนผมขัด ห้า อยู่แล้ว แล้วหาอัตราสร้างสถานะได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบไม่พึ่งประจำตัว ก็จะแนะนำเป็น อี หนึ่ง มากกว่าครับ ส่วนตัวเทียบจะเทียบเฉพาะ damage ต่อเนื่องจาก Jiaoqiu เท่านั้น เลยจะเห็นว่า Light Cone รูปเพื่อนผมแรงกว่าประจำตัว แต่อย่าลืมว่า Jiaoqiu ไม่ได้เป็น damage หลัก แล้วประจำตัวทำให้ทั้งทีมตีแรงขึ้น Light Cone นอกเหนือประจำตัวที่แนะนำจะเป็นอันที่ให้อัตราสร้างสถานะ จะได้ใช้ Trace คุ้มสุด อย่างของเพื่อนผมที่ให้ damage เยอะกว่า อีกอันที่แนะนำจะเป็นของ Event Silver Wolf Patch หนึ่งจุดหนึ่ง ของปีที่แล้ว และไม่แจกอีกเลย ส่วน Light Cone รูปลูก้าจริงๆก็เล่นได้ ที่ช่วยลดเกราะศัตรูแต่มันไม่ให้อัตราสร้างสถานะทำให้ไม่อยากให้ไปหาในออฟรองเอา หายากมากๆกว่าจะทำได้ถึง มาดูการจัดทีมกัน เนื่องจาก Jiaoqiu เป็นตัวที่ทำให้ทีมโจมตีแรงขึ้น เลยจัดได้หลายทีมมาก เช่นแม่กาฟกา Black Swan แต่โดยรวมเท่าที่ลองมา ยังมองว่ารักแรกพบครั้งที่ เก้า ของผมยังดีกว่าอยู่ แม้ Jiaoqiu จะเพิ่ม damage ให้ทีม แต่ความสามารถของรวนเหมยที่ช่วยเบรกมอนเร็วขึ้น และ delay การฟื้นฟูจุดอ่อนยังดีกว่าอยู่ แต่ถ้าไม่มี Black Swan ก็เอา Jiaoqiu มาเล่นแทนได้เหมือนกัน แต่โดยรวมยังมองว่า Black Swan เล่นทีมนี้ดีกว่าอยู่ดีถ้าใส่ทีมที่นอกเหนือจากทีม DoT ก็จะเป็นทีมที่เล่นกับตัว ulti แรงๆ เนื่องจาก ulti ของ Jiaoqiu จะทำให้ damage จาก ulti แรงขึ้น อย่างเช่นทีมป้อนของกินให้หยุนหลี ที่ทีมนี้ Jiaoqiu จะมาแทนโรบิน แต่เรื่องการทำ damage เพิ่มเติมจะแพ้โรบินนิดหน่อย แต่จะช่วยลดความทนทานศัตรูที่แพ้ธาตุไฟได้ดีกว่า ส่วนตัวอื่นที่ damage ulti แรงๆ จะมีด็อกเตอร์เลโช เซเล่ อาเจนติ ที่ทีมอาเจนติเราเอา Jiaoqiu ไปเล่นใน Pure Fiction ก็โหดเหมือนกัน เพราะได้แปะไม่เป็นจุนให้มอนเข้ามาใหม่หลายๆแต้มได้ไม่ยาก มอนกลุ่มใหม่เดินเข้ามาก็โดนแปะไม่เป็นจุนครบ ห้า แต้มละ และตัว damage อีกตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้จะเป็น Acheron ที่ตอนนี้ Jiaoqiu จะเป็นตัวที่เล่นคู่กับ Acheron ดีสุด เพราะเป็นตัวที่แปะ debuff ใส่ศัตรูถี่สุดๆ ทำให้ Acheron ใช้ ulti ได้เร็ว ตีแรงขึ้นทั้งจากพรสวรรค์และ ulti ใครเป็น main Acheron Jiaoqiu นี่ถือว่าขาดไม่ได้เลยนะ ตัว sustain ที่แนะนำจะเป็น สาม ตัวนี้ครับอเวนจูรีนสำหรับ combo กับทีมโจมตีต่อเนื่อง ส่วนตัว heal จะแนะนำเป็นหัวหัวที่ gen พลังงานให้และเพิ่มพลังโจมตีให้ทั้งทีม สายฟรีจะแนะนำเป็นกาลเกอร์ที่ gen แต้ม skill ได้ดี แถมสามารถใส่เซตเพนาโคนีเพิ่ม damage ให้ทั้งทีมได้อีกด้วย กุ้ยไหนเฟินก็เป็นอีกตัวที่เล่นคู่กับ Jiaoqiu ได้ดีมากๆ แม้จะเป็นตัวที่โดน Jiaoqiu power creep เองนี่แหละ มี skill ช่วยกวาดตัวลูกกระจอก มี debuff ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น เลยไปกับตัว damage ได้แทบทุกตัว ยกเว้นตัวที่ใช้แต้ม skill เยอะอย่างเจ้ายนจันทราหรือชิงเช่ มาส่อง รีลิกซ์ กันหน่อย Jiaoqiu จะเป็นตัวที่ต้องการอัตราสร้างสถานะมากๆ เพื่อใช้งาน Trace ได้สูงสุด ทำให้ออฟรองเน้นหาอัตราสร้างสถานะ รองลงมาค่อยเป็นความเร็วแล้วก็ Attack เปอร์เซ็นต์ถ้าอัตราสร้างสถานะครบ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ออฟหลักส่วนลำตัวเลยเป็นอะไรอื่นไม่ได้นอกจากอัตราสร้างสถานะ รองเท้าเป็นความเร็ว ลูกแก้วเป็นโบนัส damage ไฟ และเชือกฟื้นฟูพลังงาน รีลิกซ์ที่แนะนำจะเห็นได้ว่าไม่ค่อยให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันเท่าไหร่ เพราะ Jiaoqiu เป็นตัวช่วยเพิ่ม damage ให้ทีมทำให้ option ค่อนข้างเยอะ อย่างเซต Prisoner ที่เห็นผลสุดไม่ว่าจะติด damage ต่อเนื่อง สาม อันหรืออันเดียว หรือจะใส่ผสมเป็นสอง damage ไฟกับ สอง พลังโจมตีก็ได้ จะได้แปด damage ต่อเนื่องแรงๆ ส่วนจักรวาลประดับที่แรงที่สุดจะเป็น Firmament Frontline กระมอสแบบความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า รองลงมาจะเป็นแผน Cosmic ที่ให้อัตราสร้างสถานะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ไว้เป็น option ว่าคุณทำอัตราสร้างสถานะครบ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือยัง หรือถ้าขี้เกียจปั้นจะแนะนำเป็น Space Sealing Station หรือถ้าใส่เซตอื่นๆที่ไม่ได้เพิ่ม damage ก็จะมี Sprightly Vonwacq ที่ช่วยเร่ง action ให้แปะไม่เป็นจุนก่อนใคร สรุปแล้ว Jiaoqiu เป็นตัวที่สารพัดประโยชน์มาก ช่วยเบรกได้ช่วยเพิ่ม damage ให้ทั้งทีม โดยเฉพาะตัวที่มี damage จาก ulti เล่นได้หลายทีมมาก โดยความสามารถเพิ่ม damage ให้ทั้งทีม แม้ตัวเองจะเป็นตัว damage ต่อเนื่อง เล่นดีในโหมด End Game แต่ debuff หมาล่าง่ายใน Pure Fiction ส่วนโหมดอื่นๆ ก็ช่วยทำให้ทีมตีแรงขึ้น รีลิกซ์หาไม่ยาก เพราะใช้อัตราสร้างสถานะเป็นหลัก แล้วเขาก็หล่อและทำกับข้าวอร่อยมากครับ ส่วนจุดด้อยจะเป็นตัวที่ต้องการอัตราสร้างสถานะ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่า เนื่องจาก Trace ที่เพิ่มพลังโจมตี และโอกาสที่จะแปะ debuff สูงๆ ไม่ค่อยมี Light Cone ที่มอบอัตราสร้างสถานะที่พ่วงเอฟเฟกต์ที่ดึงศักยภาพของ Jiaoqiu ได้สูงสุด อี ศูนย์ จะตีไม่ค่อยแรง เพราะเมื่อเทียบกับ อี หนึ่ง จะให้ buff เยอะกว่ากันมาก ฉะนั้นอย่าคาดหวังกับ damage ที่ Jiaoqiu ทำได้ และสุดท้าย
เล่นกับชิงเช่ไม่ได้แล้วมาก่อนหลิงชาอีกแล้ว
จบแล้วครับคลิปนี้รู้สึกว่าหลังๆเขาจะเอาแนวนี้มาเยอะนะ แบบว่าใส่ได้ทุกทีมจะได้เอามาแก้สถานการณ์เฉพาะจุด แล้วก็เข้าสู่ยุค Power Creep ตัวละครฟรีอย่างเต็มตัว หวังว่าไม่มีตัว Power Creep ชิงเช่
เพราะชิงเช่ผมเก่งสุดแล้ว
และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามหมามะพร้าวแฟนหลิงชาด้วยนะครับ